หุ่นยนต์ทำความสะอาด Xiaomi รุ่น 1C ดูดได้ ถูได้ มีแท่นชาร์จวิ่งกลับเองได้ ปีนความสูงได้ 2 เซนติเมตร แถมยังแจ้งเตือนและควบคุมได้ผ่านแอป มี robot vacuum รุ่นนี้น่าซื้อไหม ทำอะไรได้อีกบ้าง มาดูกันค่ะ
นี่นะคะก็เป็นของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องเนอะก็มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือคู่มือนะคะ อันนี้เนี่ยเราซื้อรุ่นจีนมานะคะ เพราะฉะนั้นคู่มือต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบภาษาจีนนะคะ มีสายไฟนะคะ ก็รุ่นนี้แม้ว่าเราจะซื้อแบบรุ่นจีนมานะคะ หัวของสายไฟยังเป็นหัวแบบปลั๊กบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อหัวแปลงนะคะ อันนี้ค่ะก็จะต่อกับด็อกที่ชาร์จของน้อง robot ตัวนี้นะคะ
ชาร์จ 1 ทีถูได้พื้นที่ 60-100 ตารางเมตร และถ้าแบตหมดก่อนจะถูครบอะค่ะ เครื่องก็สามารถกลับเข้าแท่นชาร์จ แล้วก็กลับไปดูดต่อเองได้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ แล้วก็มีอันนี้ ผ้าถูพื้น รุ่นนี้นะคะเป็นแบบ 2 in 1 คือมีทั้งแบบดูดแล้วก็แบบถูอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งที่ใส่น้ำอะค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปได้ 200 มิลลิลิตรนะคะ รวมถึงว่าตัวผ้านี้อะค่ะ เราสามารถที่จะแกะออกมา แล้วก็มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ดึงออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปซักได้ด้วยนะคะ ซักเครื่องได้ด้วยนะคะ เอากลับเข้าไปก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนแบบหัวฉีดน้ำนะ โอเค เอาปิดกลับเข้ามาก่อน นะคะ หัวล็อก พอมันมีแบบที่ล็อกอะค่ะ เหมือนแบบตีนตุ๊กแกเนาะ มันก็แบบ ขยับไม่ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือจะไม่หลุดง่ายๆนะคะ สุดท้ายก็มาที่พระเอกของเรานะคะ ด้านหลังของมันนะคะ ก็จะเป็น แบบที่เห็นนี้นะคะ หัวอันนี้ค่ะ ก็ใส่เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใส่เข้าไป ปรับจนมันล็อกนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ สี่ด้านนะ อันนี้ก็เป็นล้อ นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ย ถ้าแกะออกมาก็จะเป็น หัวแปรงหลักของตัวเครื่องนะคะ อันนี้คือด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ มาดูด้านบนกันบ้าง
ที่ด้านบนของมันเนี่ย ถ้าเปิดฝามันออกมา ก็จะเห็นกล่องเก็บฝุ่นนะคะ แบบนี้ มีความจุ 600 มิลลิลิตรนะ ซึ่งตรงนี้เป็น HEPA filter นะคะ สามารถที่จะแกะออกมา แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ เก็บกลับเข้าไปก่อน
เวลาจะใช้จริงนะคะ ก็จะต้องแกะ2อันนี้ออกนะคะ
ต่อมาก็มาดูวิธีการตั้งค่า robot ดูดฝุ่นตัวนี้กันนะคะ การตั้งค่า robot ดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยทำได้ผ่านแอป Mi Home บนมือถือ เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Xiaomi เลยค่ะ มาดูการตั้งค่าเด่นๆกันนะคะ พอเข้าแอปมาก็จะเห็นพื้นที่ทั้งหมดของห้องเรา ซึ่งสามารถดูบริเวณที่ robot นี้กำลังทำความสะอาดอยู่ได้แบบเรียลไทม์เลย ถ้าเลื่อนลงไปด้านล่างอะค่ะ ก็จะเห็นปุ่มให้เรากดเพื่อเริ่มทำงาน หยุดหรือกลับเข้าแท่นชาร์จได้ มีปุ่มให้เปลี่ยนแรงดูดได้ 4 ระดับ ตั้งแต่เงียบไปจนเทอร์โบ แล้วก็เลือกระดับความเปียกของน้ำได้ 3 ระดับค่ะ แล้วก็ที่เมนูข้างล่างตรงนี้เนี่ย เราสามารถตั้งเวลาให้เริ่มการทำงานแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเลือกเป็นทุกวัน เลือกเฉพาะวันทำงาน เฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรืออยากจะเลือกวันเองตามใจชอบก็ได้เลย ที่เมนู Map Management เนี่ย เราสามารถกำหนดพื้นที่การทำงานของเครื่องได้นะคะ ว่าตรงไหนห้ามไป โดยใส่กรอบสีแดงหรือขีดสีแดงไว้ค่ะ เครื่องก็จะไม่ผ่านตรงนั้นนะ แล้วก็ที่เมนู Voice Alert ตรงนี้เนี่ย สามารถตั้งค่าเสียงของตัวเครื่องได้ด้วยนะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นจีน ทำให้สามารถตั้งค่าได้แค่ 2 แบบเนาะ คือภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อรุ่น global อะค่ะ ก็จะมีภาษาไทยให้เลือกด้วยค่ะ กลับมาที่หน้าแรกของเรานะคะ ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมทางขวาบนตรงนี้ค่ะ ถ้าเรากดอะค่ะ เราสามารถที่จะกำหนดบริเวณที่อยากจะให้เครื่องอะดูดฝุ่นแค่บริเวณตรงนั้นโดยเฉพาะได้นะคะ ถ้ามันดูดเสร็จอะค่ะ มันก็จะกลับเข้าแท่นชาร์จให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็ที่เมนู 3 จุดด้านบนนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆให้ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เด่นๆเลยอะก็จะมีดูประวัติการทำความสะอาดย้อนหลังได้ ดูสถานะของหัวแปรงหรือกล่องเก็บฝุ่นว่าควรเปลี่ยนหรือยังได้ แล้วก็มีเมนูรีโมทคอนโทรลให้เราสามารถบังคับการทำงานของ robot เองเลยได้ด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูการวิ่งผ่านพื้นผิวของเครื่อง robot ตัวนี้กันนะคะ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยสามารถวิ่งบนพื้นผิวที่ต่างกันได้ 2 เซนติเมตร และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความสูง เลยสบายใจได้หากที่บ้านมีหลายชั้นหรือพื้นต่างระดับสูงๆ เครื่องก็ไม่ตกค่ะ แล้วก็สามารถทำงานกับพรม และวิ่งผ่านรางเลื่อนของประตูได้ด้วยนะ แต่ตรงรางเลื่อนเนี่ยเท่าที่ลองต้องใส่แผ่นถูพื้นด้วยถึงจะวิ่งผ่านได้นะคะ เราจะมีคลิปรีวิวการวิ่งผ่านพื้นผิวต่างๆ ให้ดูเพิ่มเติมในคลิปถัดๆไป ใครไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ได้เลยนะ มาต่อกันที่แรงดูดของตัวเครื่องกันนะคะ เราจะทำการทดสอบแรงดูดด้วยแป้ง ทราย แล้วก็หิน แล้วก็จะเปิดให้เครื่องทำงานตามปกติค่ะ มาดูกันนะว่าพอเครื่องดูดบริเวณนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะสะอาดเรียบร้อยดีไหม มาดูกันเลย เสร็จแล้ว ดูสิเป็นไงบ้าง ต่อมามาดูความดังของเครื่องนี้กันนะคะ เครื่องนี้เนี่ยมีแรงดูด 4 ระดับ แต่ละระดับเท่าที่วัดดูก็มีความดังไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ มาดูความดังของแต่ละระดับกันเนอะ พอเปิดเครื่องมาเนี่ยจะเป็นแรงลมแบบ standard หรือระดับ 2 นะคะ ระดับนี้เนี่ยความดังอยู่ที่ราวๆเสียงนกหวีดนะคะ ส่วนแรงลมระดับ 3 แบบ strong เนี่ยก็มีความดังขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็เป็นนกหวีดที่แรงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ระดับสูงสุดนะคะ โหมดเทอร์โบจะมีความดังสูงสุดอยู่ที่ราวๆ 85-86 เดซิเบล หรือว่าก็ราวๆเสียงนกหวีดกลางๆนะคะ แล้วก็เครื่องนี้มีโหมด Silence หรือแบบเงียบด้วยค่ะ ความดังก็จะลดลงมานิดนึงเทียบเท่าประมาณเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปรีวิวนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ ในคลิปถัดๆไปเราจะสาธิตวิธีการทำความสะอาดเครื่องนี้ รวมถึงสาธิตการวิ่งผ่านพื้นผิวแบบต่างๆ แบบละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่อยากพลาดกดติดตามช anel นี้รอไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย